อีหยังนี่
แหนกตั้ง
ใส่บักนาวกับหยัง
บักนาวแล้วก็ใส่ปากแล้ว
ใส่ นี่ เอาไหม่ต้น ฮะ
ไข่หลังวัวพอทน ไข่หลังไก่ยังดีกว่า
ให้หลังวัวยังพอทนบ่ สวัสดีครับ ก่อนกลับครับ ช่วง บ่ายๆแรงๆครับ กลับบ้านครับ พอดีว่าไอ้ไม่น่าจะบ่ว่างหรือว่าอิหยังก็บ่รู้ครับว่าบ่ได้มาครับกับกะที่ให้อ้ายชายอีก ลูกคุณป้าครับไปส่ง นี่ ไก่เบาตะสนับสนุนมาครับ พอดีว่าไปไล่หมาเพื่อนไก่ไล่หมา เบาตาเลยจัดการซะ นี่ก็ ล่นมาแล้ว ล่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอา ใบตะไคร้กับเกลือหูออกจักหน่อยก็สิ คั่วทำการปิ้งปลาแดกครับต้นตำรับผมเคยกินก็จะมาจากสกลนครนะครับกับคุณลุง เดี๋ยวจะให้ ไทยสกลนครโชว์ฝีมือครับ แต่ว่าตอนนี้คัดคั่วไปให้อ้ายเขาเจ้าก่อน ฮะ
เราพามา
หมาอยู่นะ
เอ้าบ่รู้แล้วก็คั่วไปแบบ
ไปผิดคุยกัน ไปคออันนั้น
อาจารย์ครับ
สั่นระดึกแล้ว
ต้นตำรับเคยกินปิ้งท่าปลาแดกก็ย้อนลุงทำนี่แหละ
บ่แพ้บ่ลองก็บ่ก็
บ่จักเนาะเฮ็ดจะได้ซะ บ่แม่นต้นตำรับเนาะ
ไม่เข้าเนื้อ
แต่ก่อนใส่ตะไคร้ซุมื้อนี่บ่ใส่แล้วต้นตำรับนี่เปลี่ยนแปลงได้ตลอด
เจอสูตรที่ตายตัวแล้วไง
ตาม <laughs> ตามใจ
ดูแล้ว เป็นเด็กเป็นเล็กนะ
ผู้ใหญ่เด้
อืม
เป็น
บูลลี่เหรอรับไม่ได้เหรอ
เอาผู้ใหญ่เนาะ
ผู้ใหญ่
ร้อยห้าโล มาเขา
ทั้งเทิงมาทั้งเทิงป่ะ จะทาปลาแดกกันนะครับวันนี้ สูตรตะวันมีอยู่บ่นี่พี่แกงซุมื้อนี่รู้สึกว่าจะใส่หยังใส่พี่แกงเบิด
หอมเลยไหมหนึ่งปีเขียดเห็นบ่หอมข้าวเกี๊ยวข้าว
ผ้าแล้วมา
เป็ดไก่เป็ดกับเป็ดกับไก่อยู่ไว้ใจเรา
คือบ่มุมกลับรถเอาไว้นี่ซั่นติ ไข่หลัง กินได้บ่อยู่นี่
ทำไมวะ
ลุง
ทำไมวะ
มึงถ้าเบิ่งติ
เป็ดเดียบแล้วดึกบาทเดียวเบิดเอาไปบักซีดาหูไปเกี่ยวเขาไอ้เดียด
นี่
หูเกือบ
โอ้ถูกพร้อม แต่ว่าจำได้แต่ก่อนนี่กินว่ามันใส่อันนั้นนะใส่ตะไคร้
ใส่ไฟบ่
ฮะ
ใส่ไฟบ่
บ่ไฟมันใส่ที่หลังย่างเอา
ใส่ไฟ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ไปไหม
ฮะ
จะไปเอาน้ำมัน
นี่ ก็ว่าบ่ใส่
ได้ตัวบ่มัก
ใส่ใส่ใส่
เออเอามา
น่าจะคล้ายอยู่ผู
แล้วก็จืดแล้ว
แม่นบอก
ต้นไปดิ
นี่ปากกาเป็นแผงสิ
กระเทียม
น่าจะคล้ายไหมนี่
นี่หยัง
ตำ
ไม่รู้เลย
ตำ
ตำ
กระเทียมด้วย
คกอยู่ใส่คกคกมา
กระเทียมเนี่ย
พริกแกงลงไป
ทุบทุบไม่ได้ป่ะ
เอา
มูยากเป็น
กระเทียม กระเทียมบ่หลายมันก็บ่หอมหรอก
บ่ น้ำมันหอย ทุบตะไคร้ ใส่ก็ได้ประเทศนี้ ใส่ก็ได้
ซอยป่ะ
อืม
เอา
ซับเลย
มีน้อยมาทำ
อืมตอนนี้ใส่ก็ได้ประเทศนี้อาจารย์จักจะไหนเด้อนี่ อันนี้ก็ที่มุมเลยว่าจักนี่ไข่หลังมันนี่
โคกมาโคกมา เอาเพลงมา
เบิ่งแต่กระเทียมก่อนหน่อยนึงนี่
ห่วงได้ประเด็ก
เดี๋ยวได้เจ็บ
อ่ะ
เจ็บมันก็เดิน
เชฟบ่เดินเลยเชฟ
ใช่
เออฮะ
ลูกเมื่อไรนะไม่ใช่บ่เดิน
เออ ห้ามห้ามให้กูเฮ็ดนั่นวะ อืม
นี่มันว่า หมา
อะไรเป็น
ตามกระเทียมกับพริกลงไปพริกขี้หนูอย่างดีด้วยนั่น
หมาตัวใหญ่ หมาตัวใหญ่แล้ว
น้ำลงลงหามลงเลยเหรอ
ลงเลย
ห่วยแล้วดังไฟข้าวเดียวแล้วโหดเลยแหละ
ลงเลย
ตะไคร้ลงไป
สมัยตะกี้เขาว่าโอ้
เอาละเอาละเอาละพอต้นพอละ
ไทย
เราตักน้ำปลาแดกมาลง
ไปเฮ็ดหยัง
พริกขี้หนูอย่างดีด้วย
ทำค่ะ
ปลาแดกถ้าจะให้ดีต้องปลาแดกนงนงเพิ่นว่า หรือปลาแดก ตาโหนงมีจังซี่บ่จังซี่บ่
ของยายซ่าน่ะ
อืมบ่ปลาแดกยายซ่าบ่ยังแซ่บ
อ่า น้ำมันคงอยู่กับตกนั่น
น้ำยายกา
บอกว่ายังเปล่าว่าบ่เสียบ
เนี่ยแบ่งไหน
ก็แต่บ่หลวงบ่เสียได้ดีเลย
ฮะ
ตามมาแม่
การก็ดีตัวบ่เมื่อยเนาะ
<laughs> ข้านก็ดีตัวบ่เมื่อย <laughs> ใส่บักต้นมึงดูมันลูกแล่นหล่น
วายฝัน
เงี้ยว
เมนูนี้กูไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่
อันบ่เออกูเลยจะรอดู ขีดมือไปว่ามือผู้ใดซูมเข้าไปอยู่ในกล่องเห็นมือไปแน่นะ น้ำปลาแดก
เออปรุงอะไร
มันมีปลาซิว
นี่ยังนี่
แหนกตั้งอย่างนี้
ใส่บักนาวกับหยัง
ใส่ผักน้ำแล้วก็ใส่ปากแล้วบัด
ใส่
ตามประเด็กตามแก้ว
นี่
แล้วตำเกี้ยว
เอาไหมต้น
ไม่
น้ำ
ฮะ
ไข่หลังวัวยังพอทนไข่ไข่หลังไข่หลังไก่ยังดีกว่า
ให้หลังวัวยังพอทนบ่
อืม
อืม
มันนุ่มเลย
จำปลาแดกเติบ สวบกับอืมมีอีกบ่บ่ <laughs> มีอีกไหม น้ำปลาแดก อืม
นัวบ่ลุง
มันได้กระปุกมา บ่
บ่อยู่ในหมกมันก็มีกระปุกสองกระปุกเห็นเป็นน้ำก็เลยว่านัวอยู่แล้ว เอ้า ซิมมึงยากับมันน่ะบ่ได้กินบ่ได้นี่
เค็ม
ว่า
ก็ต้องมา หน่วงก็เลยเด้
บ่
มันบ่แม่น
โอ้ยบ่จักเนาะ
เพื่อปลาตัวไหน
ปลาแดง
บ่แม่นอีกตัวหนึง
มันมีตอนน่ะ
เออ
จักแล้วก็คิดว่าตัวนี้แซ่บกว่าเนาะ
ตัวนี้กระปุกมัน
บ่จัก
หน่วง
ของแม่งตัวอีกตัวหนึง
บ่เอามือคันเลยนี่
มันก็บ่ดมมันก็เนาะ
ผมก็ดมแล้วแต่ว่าไม่ได้ดมตัวนั้นพร้อม
เดี๋ยวมัน
ดมตัวเดียว
แก้ว่ามันเข้มบ่นี่ ใส่หลายบ่ได้มันเข้ม
ว่ะ รสดีก็กระเทียมบ่ทันมาอยู่
ตัวนั้น ตัวนั้นมันนัวหนัว
ทุดงไปประมาณ
สามชาติละ
ห้าร้อยเมตร พูดประมาณห้าร้อยเมตรแล้วมั้ง
ตัวนั้นมันเหนียว
พี่ดำลบไปไม่ได้เหรอพี่ดำลง
แยกออกไปแล้วนี่คือต้นตำรับอยู่ในคลิปบ่เป็นต้นอาจจะบ่เป็นต้นตำรับหรือว่าแต่ว่าเห็น
ขับไปแล้ว ทางมันเล็ก
ที่ผมได้กินมาคนแรกกันนี่ครับ คุณลุงเป็นเฮ็ดให้กิน พริกแกงพริกแกง ใส่พริกแกงพอหมดแต่ก่อนมันก็บ่เห็นใส่ใส่อยู่แต่ก่อน อะ
ผมไม่มีพริกแกง
บ่ไม่ไม่แต่กูเด็กๆมันก็มีแล้วแหละ แต่ก่อนยังแบบลืมบ่ขึ้นๆยังได้ก็ใส่เลยจังซี่บ่ สูตรสูตรบ่ตายตัว
สุดว่าตาย
รถ
แล้วแต่อาจารย์จะจำได้
รถ รถไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<laughs> มันมีการตายตัว
จะกลับมาน้ำอยู่ดิ
นะ
จะกลับมาน้ำมัน
ฮะ
จะเอาโน้ตบุ๊กมาน้ำ
บ่รู้แล้ว
มันฉีดยาอื่น
เสียมือนี่
สักยาอื่น
สักยา
มันฉีดยายาเนี่ยเรายังลงมา
เป็นบ้าพอดีฉีดยาแล้ว
มันก็หาลงมาพอบอกต้นหมุนละ
แล้วก็พุละ
เอ้า
ฮะ
ตัวนั้นก็ฉีดยา
โอ้ประมาณ
เฮ็ดบาปอ้ายพูดนอนยางหอบหอบอยู่
ถือว่า ถือว่าเก่งแต่ถ้าเก่งวันนี้รู้ว่าไงมันมีซองนึงยังไม่ได้แกะอยู่มันไม่เอาซองนั้นมา
หอม
ใส่คือบ่ใส่เครื่องออก
หอมแล้วครับหอมแล้ว
กระเทียมอีกพยายามกระเทียมอีกชื่อต้นกระเทียมไทย
โอ้ยหมักเฉียบแล้ว
หนักไว้หนัก
ทุกแนว
กระเทียมหนักเข้าไป
ล้างมือไปนี่
ล้างมือจังได๋
หนักไว้กระเทียมหนักไว้เออ หอมหอมตรงนี้แหละกระเทียมไทย
ตำกระเทียมอีกครับเครื่องหลายหอมหลาย
จะได้ได้จะได้กินประมาณทุ่มนึง
อืม
ไอ้สายจะขึ้นได้กล้วย
คัก บ้านเนี่ย
ไม่ได้กล้วยแต่นี่
ต้องเรียบเลยพี่ยำ
ถือว่าเป็นอันเรียบร้อย
หยาบมันกลิ่นเลย
ทั้งเงินเงินนี่
ชมครับ กำลังงามกำลังงาม
ทั้งไอ้ยวน
หาก็หาสู้กินน้อยดำเนาะเฝ้าก็ยังกูอีกเนาะ
อืม
ร้อยกินเบิดไปได้ห้องเดี๋ยวข่อยเอาเขียงมานั่งอยู่นี่หันหลังใส่เขารถ
โอ้ดูช่องคุณเนาะ
ฝนกระตกครับบรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อันนี้เขาก็ย่างย่างต่อไป เมนูนี่อยากโดนจักหน่อยครับรอเรื่อยๆอาจจะค่ำ
คือเราสายงานใช่ไหมต้มพี่เนาะ
อืม
บ่เสือกูบ่เสือ
รอตะไก่
ไม่ไม่เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
กินกินกิน
เดี๋ยวมันก็ซื้อเดี๋ยวมันก็ซื้อ
เนี่ย
เอาตะไก่ซะ
กิน
อืมลงเลย
เดี๋ยวมันก็ซื้อต้นนั้นยาก
พอแล้ว
นัวเนาะ
ปังต้าไปไปซื้อ
สุดยอดสุดเนี่ย
กระดูก ง่ายมาจริงด้วย
โอ้โห โอ้บักหนีแม่งโหดได้ดีว่ะ เออ
เมื่อไหร่ไม่ให้กินอะไรวะนี่
ฮะ มา
ดวลกัน
มาด่วนกัน ไป
นี่กูได้หน่อย เฮ้ยอย่าเพิ่งกินน้ำมันไม่ดีเชื่อกู
กับแกมครับอีกจังหน่อยก็เป็นกับเขาครับจังหน่อย
ไม่ไม่
เรื่อยๆเรื่อยๆ
อย่าเพิ่งกินน้ำ
เป็นโรคตับ
สอนมวยเด็ก
อืม สัตว์มวยเด็ก
แค่ฆ่าคนไปที่
เบิดจำดิ ไม่ได้พอหลอบ คันนี้ตุ้ยกินไม่ได้พอหลอบเลย
ผมจุดไม่กิน กินแล้วขอไม่เป็น
มันดำ
ฮะ
<laughs> มันเหลืองมันอยาก
อันซุ่มแรกๆงามอยู่ครับซุ่มหลังๆบ่งามปานใด เพราะว่าสิค่ำแล้ว ต้องเลี้ยงจังหน่อยถ้าปลาแดกหอมหรือน้ำลายเอื้อกๆผู้แล้วซุ่มทางข้าง เหลือที่เด็ด ตับกับไต
พริกดูหลาย
เจียวตับครับเจียวตับ จังบ่มีไผได้กิน
ถ้าล่มปั๊บนี่
ตำลงเป็นเจียวไปเลย
มึงมึงจะเรียกไปหาเราไฟ
กูอะต้นอะเสาไฟต้นอะเอวเข้าเสาไฟเลย
กูอาบน้ำก่อนเฮ็ดงานเหมือนกัน มันจะเอาของมา
แม่มี่ มันมีหรอ
เรียบร้อยครับ
เอาไหม
มามีน้องเอ้ย
ปิ้งเรียบร้อยคำจังนี้หน่อย
มันเนี่ยตัวไหนเขา
เจียวตับเฮ้ยอะไรวะ
เลขแก้วคุยแก้วทับ
เลกินกับอะไรก็อร่อย
อะไร
เมาเหล้าขาวเปล่าเราอะ
ใช่ไหม
เอาดีน้ำพ่อนี่เหรอ
ฮะ
ไม่มีหรอก
คุยเจียวตับ
ถ้าไหนล่ะ
เอาไปเอานะสุกยัง
เซ้ย
บอกดูสิ
เอา
เอา
ลุย มีแต่บักเทิกเนาะ
โอ้ยบ่มีมีหยังเนาะโสดได้ในทางนี้
นี่วะ
โสดบ่ได้ได้สามสี่หนุ่มนี่
เห็นอยู่ปะ
อันนี้ให้เด่นนี่
อันนี้อันนี้แห้งเด่น
อันนี้แห้งคักนี่ แม่น
อันนี้แห้งคักตัว
โอ้ยผมมาหาตีน
เมื่อหลอกยินเนอะครับมือนี่อยากบอกอยู่
หนึ่งแปดห้า
ว้าวมาหาตีนอีกแล้ว
โอ้ยยังอีกเว้ายังเกิดบ่ทันดอกเว้าซับยัง
หนึ่งแปดห้าเว้ย
อีหยัง
ริมแดง
มือหนึ่งฮะ
บูบ่จักน้ำดอก เกิดบ่ทันนี่ มีหยังอีกบักเหนียวเล่ไปเดี๋ยวนี้
ไปไป
เอากันนะเอาแม่ของกะ โอ้บักบ้าเอ้ย <laughs> หิงเล่กับเขา กับเจียวตับ
เข้าก่อน
มันคุยร้องคำเบอร์เจ้า
<laughs> ลุงหำมือหัวแห่ขึ้นขึ้นไหมป้าขึ้นไหม
ยังเห็ดหน่อย
มาได้ไป
ไม่ได้หรอก
มามา
สุดยอดครับ
เอ้า
กินแล้วก็จะพากันไปส่ง
มันนี่สอนน้อยนี่สอนน้อยเอาไว้รองรับผู้เดียว
เอาพริกมามา
ยังล่ะ
เอาไว้รองรับ
พริกของสอง
อย่าไปแม่
ผู้เดียว
ฮะ
พริกผงอ่ะ
ใช่ล่ะ
เอาตาเจ้ามือเจ้าของเด้อ
ว่าเอาเด้
จงไว้เนี่ย
อันนี้เอาอันนั้นไล่เลือดไล่ร่มได้ดิ
บ่
อันเขาว่า
บ่แจ๊ปากได้บ่ขอบ่แจ๊ปากได้บ่
เฮ้ยมันบ่ได้ได้
<laughs>
มันเป็นเนี่ยบ่
character character
เป็น character
เออเอออัน โปรโมเตอร์
เราเจ้าไม่ว่าเจ้า
เอิ้นโปรโมเตอร์
มันสิเบิดก่อน
ผงมาก่อน
ปรุงไม้ก่อนเอ้าอยู่นี่แหละ
อิหยังบ่แซ่บบ่ลุง
มันน้อย
เอาเข้มๆเด้อ
สู้รสหน่อยบ่
พริกเอ้า
โอ้
จำจะนี่เชียว
เศร้าแม่แต่ว่าไต่อยู่เฉยป่ะไต่บ่ทันได้เฮ็ดหยังนี่
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
ฮะ
ก็ยังฟังพี่เนาะ
ไผ ไอ้ตุ้ย
ลุงมึง
อืม
เอาไปได้ไหมบางนั้นมันบ่กินบ่
เอาเอาเอา
มาไกลบ่เด้อ ไปเจ้าใส่แล้วก็บ่เห็น
ปิ้งปลา
<laughs> ลุงหำบ่
กูก็นั่งอยู่เปรมันดิ
ปิ้งปลาตัวนี้
ก็เคยเป็นตาย
มีคนป่าเป็นผู้หญิงคนเดียวครับ
ปืนเนาะ
ปลา
คอยดูแลลูกๆหลานๆ
เอาอยู่บ่อันนี้
แม่ชอบเนี้ยสิปืน
มันน่าเอาป่ะ เออ
กินเขาครับจังหน่อยก็จะพากันไปส่งแฮมเบาๆ
แก่โพด
กูก็ไม่
กูเม็ด
ไปมา
เม็ด
เดี๋ยว
แท้มันน่ะ
ฮะ
มันเก่งโพด
น้ำมัน
น้ำปลาบ่
ลงภาพเรื่อไปมา
อืม
เขาเอาไว้ยี่หนู
ขับรถไปลงภาพเลย
จะคำจะคำจะคำ
ไปเอาถ้าคุณบอก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เสียบด้วยครับเนี่ย
อะไรนี่สองร้อย
มักปลาแดก
ได้ฮะ
ดูจานให้ไหม
มันคำแล้วครับมืดกล้องไม่เห็น
นี่ฟักมัน
เอาใส่เองกันยันทิม ฮะ
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
มันเขียน มันไปเขียนเกี่ยวไหนบ่เขียน
เอา ไปพักบรรยากาศไปซ้ำนี่ก่อนครับมันมืด
หลายแม่
เอาไปหาเนี่ย
แล้วเออนั่นดินั่นดิกินส้มกินส้ม
กับจำเด้อพี่น้อง
กับเกียมมีหยัง
เอาอยู่บ่คนน้อย
ฮะ
ถ้าเราออกไปเนี่ย
บอกบ่ออกก็ยายแล้ว
ออกบอกกับยาแมวเนาะ
ระวังมาครับรถคาดเบิดครับพี่น้อง รถคาดเบิดครับลอยไหมครับผม กินมักดันทะอืมเอามาชิมกันไง
ดองดองมาเต็มคันรถ
ดอกมาเตรียมขั้นรถ หมานกับมาหมานแค่นี้จะใกล้ฮอดแล้วครับอีกประมาณจะสิบกิโลกับฮอดสามหมอแล้ว
ไม่หากันเอ๊ะไปกินแล้วบ่เลย
ของมันดีเลย
ของ
ของมันดี
ของมันดีเพิ่นว่า อืมฮะ อืมมักดันครับ
ดันดอง มันคิดอยู่บ่
อืม
ที่หนึ่งที่สองปลูกน้องมาดันเหรอวะ
เออ มันเน่ามากยัน พอดี พอดีพอดีกินเจียว
พี่บ่แฮม เจ้าใส่อีก
<laughs> ไอ้ดำมูสามาเนาะโอ้ตายซ้ำ
กูว่าสองจิตสองใจอยู่
<laughs> จนคิ้ว เลยโค้งกับพ้องกันปะจ๊ะ
นี่คือคิว แซ่บก็บ่
เอ้า ครับผม
ดองมังแรงอะไรเนี่ย
ไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ลองร้อยไม้ก่อนละ เดี๋ยวเดี๋ยวสิท้ายให้เบิ้งเยอะดอกสัน ตอนนี้ไม้มาหลากไป กินสมก่อนตอนนี้ยอมใจไปก่อน อีกจักชั่วโมงหมดละเบิ้งแล้ว
บอกว่าคือย่างพุ่น
กลับบ้านครับ รวมตัวสงสัยจะไปจู้เนี่ย
เป็นยังไงครับพี่น้องหลังจากรถขาดเนาะเบิด
เป็นยังไง เออ
เขาได้มาขึ้นรถตู้ไอ้ใหม่
อืม ไอ้จานดำเชฟดำมูชาเส้นล็อกสูงยิ่งอย่างดีเนาะโอ้เสียหายไป ไม่อีกวะ
บ่
บ่โอ้ยไว้มันว่ามากินตับก้อยตับกับก้อยใส่กินทั้งวันจะติดใจใช่ไหมอีกเนาะ
โอเค
โอเคเอาบอกง่ายเว้ย เอาไปไปเจอกันคลิปหน้าครับ
แม่พูดเพื่อนมาวัน
บ๊ายบายครับรอติดตามตอนต่อไป